โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคนไทยทุกคนที่เข้ามารับชมและก็มนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ผมภูมิจากเพจ AraFamily เนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดในส่วนตัวของสายฟรีนะครับว่าสายฟรีเนี่ยถ้ารี ID เนี่ยควรรี ID ตู้อะไรดีที่สุดนะครับนะเพราะว่าตอนเปิดเกมมาเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยเขามี spoil มาแล้วว่าจะมีตู้อะไรบ้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีแล้วกันว่าเหตุผลเนี่ยมันเพราะอะไรนะครับก็ก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหากลุ่ม Black Clover อยู่อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่าง description แล้วเนาะโอเคมา หลักๆเลยนะครับอันนี้คือเซิร์ฟเวอร์แคนาดาที่เปิดเป็น Garena นะครับเดี๋ยวผมจะอนุมานให้เพื่อนๆเข้าใจตรงกันนะครับอันดับแรกนะครับเซิร์ฟ Garena เนี่ยเราจะไม่สามารถเปิดกาชาฟรี 20 ครั้งได้นะครับซึ่งตัวละครในกาชานี้ครับจะมีประมาณนี้ มันจะไม่มีครบทุกตัวนะครับมันจะขาดแค่ยามิแต่ถ้าเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยจะขาดยามิแดงแล้วก็ไอตัวหัวหน้าหน่วยราชสีห์แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ตัวของ Garena มีหัวหน้าหน่วยราชสีห์แต่ตัวละครที่เราต้องรีจริงๆเนี่ยคือตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แต่ว่าตู้นี้เนี่ยเราจะไม่พูดถึงมันครับเพราะว่ามันเป็นตู้ฟรีที่จบบทที่ 1 เราจะสามารถได้มาเลยเข้าใจไหมนะครับแต่คราวนี้เราจะมาดูตู้ที่ผมจะพาให้เพื่อนๆดูครับหลักๆตัวของเกมเนี่ยเขา spoil มาแล้วนะครับว่าจะมีตู้อะไรบ้างมันจะมีตู้นี้ครับ ซึ่ง Garena เนี่ยนะครับจะแบ่งเป็นตู้ตัวละครแล้วก็ตู้การ์ดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องสุ่มตู้ตัวละครหลักๆผมอยากให้เพื่อนๆสุ่มได้สัก2ตัวไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามแต่ต้องมียามิ1ตัวเราได้ยามิได้เอสตาได้ยามิได้โนมิโนซ่าเนี่ยแล้วแต่เลยเพราะว่าเกมเซิร์ฟนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นหรือว่าเซิร์ฟ Garena เนี่ยถ้าเราเล่นกิจกรรมไปเรื่อยๆครับมันจะมี quest ที่เราจะสามารถได้ตัวละคร limited ฟรี1ตัวละคร มันจะเป็นพวกลงหอคอยลงฟาร์มอุปกรณ์50 ครั้งนู่นนี่นั่นครับพูดง่ายๆคือมันจะเป็นตัวนี้ มันจะเป็นกิจกรรมที่เราจะได้ใช้กุญแจฟรีนะครับมันเป็นกิจกรรมตัวนี้ กิจกรรมกุญแจแต่ว่าช่วงต้นเกมเนี่ยเขาจะแจกกุญแจมาเลย1อันเราจะสามารถเลือกตัวละคร limited ได้เลย1ตัวละครประมาณนั้นนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะสุ่มให้ได้2ตัวละครอีกตัวหนึ่งเนี่ยเราค่อยไปใช้ฟรีประมาณนี้มันจะได้ครบเซตเพราะว่า3ตัวเนี้ยดีหมดเลยแอสตาเนี่ยก็ใช้ได้ดีนะครับเหมือนกันใช้ยัน patch 3ตัวของ ยามิเนี่ยก็ใช้ได้ยัน patch 3แต่ว่าตัวของมิโนซ่าเนี่ยใช้ได้ยัง late game ยันปัจจุบันครับเพราะฉะนั้นเนี่ย2ตัวเนี้ยมันตาย patch 4เพราะอะไรเพราะว่าโนเอล limited ครับโนเอลเนี่ยชนะทุกตัวละครเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยตก meta ตอน patch 3ประมาณนี้นะแล้วก็มันจะมีตู้ยามิแล้วก็ตู้หัวหน้าหน่วยราชสีห์ ซึ่งแนะนำว่าตัวของหัวหน้าหน่วยราชสีห์เนี่ยจะเก่งตอน patch ที่ 2 ก็คือตอนที่น้องฟาน่าเข้าแล้วจะเป็นทีม PVP สายถึกเผื่อใครไม่รู้ หลายๆคนถามมาว่าสายถึกเนี่ยเล่นได้ไหม มันจะมีตอน patch 2ครับ เล่นเป็นทีมถึกได้นะครับ แล้วก็ตัวของยามิแดงเนี่ยแต่ก่อนเก่งมากๆ เก่งโคตรๆใช้ลงได้ทุกอีเวนต์แต่ปัญหาคือยามิแดงอ่ะทีมมันไม่ค่อยเก่ง ทีมสีแดงไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ตอนที่มันมีการแพ้ทางชนะทางเข้ามาน่ะ ตัวของยามิฟ้าน่ะทีมมันดีกว่า มันเลยใช้ในการลง dungeon ได้ดีกว่า ยามิแดงอ่ะมันยังมีตัวของ ไอตัวแอสตาในการใช้แทนได้ เขาก็เลยนิยมเปิดตู้นี้กันนะครับ แล้วก็ตัวยามิเนี่ยเขาก็ปล่อยไป เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวคิดว่าควรจะรี ID ให้ได้สัก 2 ตัว แล้วค่อยไปใช้ตัวของกุญแจฟรีเลือก 1 ตัวละครอะไรประมาณนั้นเข้าใจไหมครับ แล้วเมื่อเราได้ครบ 3 ตัวแล้วเนี่ยเราอยากเปิดตู้ไหนเนี่ยก็แล้วแต่ละกันแต่ผมนะ ผมคิดว่าควรจะเก็บไว้นะครับ หรือไม่นะ หรือไม่ถ้าใครเปิดได้ 2 ตัวนะครับ แล้วก็ไปเปิดตู้ธรรมดา แนะนำว่าทำไมถึงเปิดตู้ธรรมดา เพราะว่าตัวละครที่เราต้องการจริงๆนะครับ อย่างที่ผมบอกไป ตัวละครที่เราต้องการจริงๆเนี่ย มันคือโลตัส มันคือมาร์ส มันคือหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้จากตู้นี้การันตี 1 ตัวแน่นอน เข้าใจไหมนะครับ แล้วถ้าสมมุติเราได้ตัวของ limited สัก 2 ตัวได้ฟรีอีก 1 ตัวรวมเป็น 3 ใช่ไหม เรามาเปิดหาตัวใดตัวหนึ่งครับ สมมุติผมเปิดตู้ธรรมดานะ ผมเปิดตู้ธรรมดาเนี่ย แล้วผมเนี่ยไปได้ตัวของมาร์ชใช่ไหม แล้วคราวนี้ผมก็มารีหาตู้นี้ครับ เพื่อหาตัวของโลตัส ประมาณนั้น เข้าใจไหมเหลือ 1 ตัวเนี่ยไม่เป็นไรครับ ปล่อยไปก่อน หลักๆเนี่ยเราจะรีหาประมาณนี้ เผื่อใครยังไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่าตัวละคร limited เนี่ยต้องบอกเลยว่าปัจจุบันเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่มีการ rerun ตู้เลย ถ้าเป็นถังซาเนี่ยอย่างน้อยมีการ rerun ใช่ไหมแต่ว่า limited ของเกมนี้คือแม่งมาแล้วมาเลยไปแล้วไปเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครที่เรียกได้ว่าใครอวยเนี่ยก็ควรเปิดหาอย่างน้อย 1 ตัว ไม่จำเป็นต้องอัพดาวตันก็ได้ เพราะว่าเราจะไปเปิดหาตัวละคร limited ใน patch ที่ 4 ก็คือโนเอลเนี่ยชุดว่ายน้ำเนี่ยทีเดียวให้มันตัน 5 ดาวตอนนั้น ตัวละครอื่นเนี่ยผมมองว่ายังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ limited นะฮะ มันจะไปเก่ง limited ตู้2 season 2นะครับ ตู้นี้ก็มีแค่น้องมิโนซ่าที่เรียกได้ว่าใช้ได้ยาวยันปัจจุบัน นอกนั้นก็ตก meta ตั้งแต่ patch 3แล้วนะครับ แต่อย่างที่บอกเกมเปิดมาตอนแรกมันต้องใช้ยามิ จะบอกว่าไม่ใช้ก็ไม่ได้นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะประมาณนี้แล้วกัน ก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกัน เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับ สวัสดีครับ